สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบ้านบอลแมนนะฮะกับค่ำคืนวันพฤหัสนะฮะ4คู่เดือดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่แรกลิเวอร์พูลพบกับลีด คู่ที่2คริสตัลพาเลซพบกับฟูแล่ม คู่ที่3ซันเดอร์แลนด์พบกับแมนซิตี้ คู่ที่4เบรนท์ฟอร์ดพบกับสเปอร์ กับค่ำคืนวันพฤหัสนะฮะที่ 1 มกราคม 2569 มากันที่คู่แรกนะฮะคู่นี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม มาดูฟอร์มลิเวอร์พูลนะฮะ5นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป4นะฮะเสมอไป1นะครับผมถือว่าทำฟอร์มได้ดีนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนะฮะชนะไป2เสมอไป2แพ้ไป1นะครับผม มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับผมนัดที่แล้วนะฮะในบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับผมก็ เสมอกันไปนะฮะ3-3นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูที่ฟอร์มการเล่นนะครับผมแล้วก็แบบแผนการเล่นนะฮะลิเวอร์พูลจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับและลีดยูไนเต็ดจะมาในแบบแผน 3-5-2 นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะครับผมก็ขอให้ลีดนะครับผมเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้ครับ มากันที่คู่ที่2นะฮะคู่นี้คริสตัลพาเลซพบกับฟูแล่มนะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะฮะฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป1นะฮะเสมอไป1แพ้ไป3นะครับส่วนฟูแล่มนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนะฮะชนะไป3แพ้ไป2นะครับ มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะฮะฤดูกาลนี้นะครับผมในบ้านฟูแล่มนะฮะแพ้กับคริสตัลพาเลซไป2-1นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมคริสตัลพาเลซจะมาในแบบแผน 3-4-2-1 นะครับและฟูแล่มจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับผม สำหรับคู่นี้เล่นในบ้านพาเลซนะครับผมแต่ว่าฟูแล่มมีภาษีที่ดีกว่านะฮะขอให้ฟูแล่มนะฮะเอาชนะไปได้ในเกมนี้ครับไปกันที่คู่ที่3นะฮะคู่นี้ซันเดอร์แลนด์นะฮะเปิดบ้านพบการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนะฮะชนะไป2เสมอไป2แพ้ไป1นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนะฮะชนะรวดทั้ง5นัดเลยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวนะฮะอยู่กับอาร์เซนอลนะครับผม มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาลนี้นะฮะนัดที่แล้วในบ้านแมนซิตี้นะครับผมก็แมนซิตี้ชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้3-0นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมซันเดอร์แลนด์จะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับและแมนซิตี้จะมาในแบบแผน 4-3-2-1 นะครับผม สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับผมแต่ว่าแมนซิตี้นะฮะช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับผมก็ขอให้แมนซิตี้เก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับและมาถึงคู่สุดท้ายนะฮะคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเปิดบ้านพบการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านนะฮะอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 นะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 นะครับผม มาดูกันที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาลนี้นะฮะนัดที่แล้วนะครับผมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะในบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-0 นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะฮะและสเปอร์จะมาในแบบแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับ และคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้ฟอร์มกระตุ้นนะฮะต่างกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะช่วงนี้ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับก็ขอให้เบรนท์ฟอร์ดเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ และนี่ก็คือ 4 คู่เดือดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมในค่ำคืนวันพฤหัสนะฮะที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับผมก็ปีใหม่แล้วนะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแบบนี้นะฮะเรื่อยๆนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่นะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูบอลนะครับสวัสดีครับ